ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกสูตรวิธีการหาเลขเด่น ของสองตัวล่าง สำหรับหวยรัฐบาลนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ วิธีการคำนวณ นะฮะก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ สูตรจากช่อง ต่างๆทาง YouTube นะครับ ผมก็ไปค้นหามาแล้วก็เอามา ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็นำมาบอกกล่าวในช่อง ธนเทพชาแนลนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นการหา เลขเด่นสองตัวล่างหวยรัฐบาลนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็คือผมจะ พาไปดูย้อนหลังนะครับสัก สามสี่ งวดว่า มันเข้าจริงไหม แล้วก็ตอนท้ายคลิปก็จะมาคำนวณให้ดูว่า เลขเด่นที่จะได้งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ที่จะถึงนี้นะครับ ได้ตัวไหนแล้วก็มาเอาจับใส่ในสูตร เลขชุดของ ของผมเองนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนออกมานะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ ไปดูย้อนหลังในงวดของวันที่ สิบหก กันยาก่อนนะครับ สิบหก กันยา เลขที่ออกงวดวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสี่ นะครับ ก็คือสามตัวบนก็คือ เก้าสามห้า แล้วก็เลขล่าง เก้าศูนย์ นะครับ วิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาหลักร้อยสามตัวบนนะครับ หลักร้อยสามตัวบนมาบวกกันสามครั้ง ก็คือเก้า เก้า เก้าบวกเก้าบวกเก้า สามครั้ง แล้วก็เอาหลักหน่วยสามตัวบนนะครับ มาบวก แล้วก็เอา หลักหน่วย สองตัวล่างนะครับ มาบวกกัน ซึ่งเมื่อบวกกันออกมาแล้ว จะได้เท่ากับ สามสิบสอง แต้มนะครับ เราก็เลือกเอาแค่ตัวท้ายนะครับ เลือกเอาแค่ตัวท้ายคือเลขสอง มาบวกกับสามในครั้งที่หนึ่งนะครับ เอาสองมาบวกกับสามในครั้งที่หนึ่ง ได้ออกมาเท่ากับห้า แล้วเอาห้ามาบวกกับสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้เท่ากับแปด เท่ากับว่า เลขเด่นที่จะได้ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ก็จะได้ ห้ากับแปด นะครับ ได้ห้ากับแปด ทีนี้เรามาดูกันว่าวันที่หนึ่งตุลาคม ออกตัวไหนนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับ แปดสาม เห็นไหมฮะ ก็ติดแปดมานะครับ ก็แปด แปดก็มาติดตรงนี้นะครับ ครับ ก็ได้เลขเด่นมาเป็นเลขวิ่งได้นะครับ ก็ งวดหนึ่งตุลาออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับแปดสามซึ่งสูตรที่คำนวณออกมาก็คือได้เลขแปด นะครับก็คือได้แปดสามนะครับ ทีนี้ไปดู งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับ เราก็จะไปคำนวณกันนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้สูตรเดิมก็คือเอา หลักร้อยนะครับหลักร้อย มาบวกกันสามครั้งเหมือนเดิม หลักร้อยของ รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งมาบวกกันสามครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็เอาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง มาบวกอีก นะครับแล้วเป็นได้เลขหนึ่งแล้วก็เอาหลัก หน่วยของ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ก็คือได้ เลขสามมาบวกสามบวกกันออกมาได้เท่ากับเจ็ด นะครับเหมือนเดิมครับก็เอาเจ็ดมาบวกสาม ครับเจ็ดมาบวกสาม อ่าอันนี้ผิดนะครับได้เท่ากับสิบอันนี้ ขออภัยนะครับไม่ใช่เลขสองไม่ใช่ยี่สิบนะครับได้สิบนะครับ ได้สิบแล้วก็เอาศูนย์นะครับเอาตัวท้ายนะฮะเอาศูนย์มาบวกกับสามอีกครั้งหนึ่งก็ได้เท่ากับสาม เท่ากับว่างวด นี้นะครับงวดวันที่สิบหกตุลาที่จะถึงนะครับ ต่อไปงวดต่อไปนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาต่อไปเนี่ยก็คือเราได้เลขเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม นะครับ แล้วเราไปดูกันว่างวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะฮะออกตัวไหนนะครับ เนี่ยออกสามเจ็ดสองสามแปดนะครับก็คือติดสามมานะครับ นะ ได้สามนะฮะเลขเด่นที่เราได้มาก็คือสามนะครับมาออกสามแปด นะฮะเป็นสูตร หาเลขเด่นสองตัวล่างนะครับเป็นสูตรหาเลขเด่นสองตัวล่าง เห็นไหมเข้าสองงวดจริงๆเขาบอกว่าเข้ามา หนึ่งปีเต็มแล้วนะครับสูตรนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวไปดูงวดต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเอา หลักร้อยของเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งมาบวกกันสามครั้ง แล้วก็เอาหลักหน่วยมาบวกเข้าไปนะครับแล้วเอาหลักหน่วยสองตัวล่างมาบวกเข้าไป ออกมาได้หนึ่งเก้านะครับแล้วก็เอาตัวท้ายครับคือเอาเก้า ที่ผมทำสีแดงๆไว้ให้นะครับ เอาเก้ามาบวกกับสามครั้งที่หนึ่งได้เท่ากับสิบสอง ก็เอาสิบสองนะครับเอาตัวท้ายนะเอาสิบสองมาบวกกับสามครั้งที่สอง ได้เท่ากับห้า นี้คือได้เลขเด่น สองกับห้านะครับ แล้วก็เราก็ไปดูว่า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับจะออกอะไรนะ งวดวันหนึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพฤศจิกา เนี่ยครับ ออกศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ดกับเก้า ห้านะฮะ เลขเด่นที่เราได้คือห้านะครับห้ากับสอง แล้วก็ มา ออกศูนย์ สาม เจ็ดกับเก้า ห้า ก็คือห้าติดมานะครับหนึ่งพฤศจิกาหกสี่นะฮะ คำนวณหนึ่ง สิบหกตุลาหกสี่คำนวณออกมาได้สองกับห้า หนึ่งพฤศจิกาหกสี่ ออกศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้านะครับก็เข้าตรงๆครับ เข้าอีกหนึ่งงวดนะครับ งวดต่อไปนะฮะใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้สูตรเดิม ก็เอาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมาบวกกันสามครั้งเหมือนเดิมแล้วก็เอาหลักหน่วย สามตัวบนนะครับ เลขท้ายสามตัวบนนะครับมาบวก แล้วก็เอาหลักหน่วย สองตัวล่างมาบวกได้ออกมาเป็นสิบสองนะครับ สิบสองแล้วก็เอาแค่เลขสองนะครับเอาแค่ตัวท้ายมันออกมา มาบวกสามครั้งที่หนึ่งได้เท่ากับห้า มาบวกเอาห้ามาบวกกับสามอีกครั้งหนึ่งก็ได้เท่ากับแปด แล้วก็มาดูว่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับ ออกตัวไหนนะฮะ งวดที่แล้วนะครับสิบหกพฤศจิกาเห็นไหมฮะได้ห้ากับแปด ก็ออกเจ็ดหกหนึ่งเลขล่างออกห้าเจ็ดนะครับ ก็ได้ห้ามานะครับ ก็ได้ห้ามานะครับ อันนี้งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับเห็นไหมฮะย้อนหลังให้ดู หนึ่ง สอง สามงวดสี่งวดนะครับเข้าทุกงวดนะฮะ แล้วทีนี้งวดต่อไปนะครับงวดต่อไปคือ หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสี่นะครับ เราจะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับมาดูกันนะครับ นะฮะบวกกันออกมานะครับใช้สูตรเดิมนะครับเอาหลักร้อยมาบวกกันสามครั้ง แล้วก็เอาหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ มาบวกแล้วก็เอาหลักหน่วยของเลข ท้ายสองตัวนะครับ งวดที่แล้วมาบวก บวกมาได้สองเก้านะครับได้ยี่สิบเก้าแต้มแล้วก็เอาแค่ตัวท้ายนะครับเก้าแต้ม นะฮะได้เก้าแต้ม เก้ามาบวกสามครั้งหนึ่งนะครับก็ได้สิบสองก็เอาแค่ตัวท้ายเอาสองมาบวกกับสามก็ได้ห้า เลขเด่นงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะฮะเราก็ได้ สองกับห้านะครับได้สองกับห้า อันนี้คือเลขเด่น สองตัวล่างนะครับเลขล่างเลขเด่น งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับเราได้สองกับห้านะครับ อันนี้คือเลขเด่น ทีนี้ เมื่อเราได้เลขเด่นนะครับเราก็มาดูกันว่า ในส่วนของเลขชุด เลขชุดของทางเพจนะครับของทางช่องได้ตัวไหนนะฮะ เลขชุดคือเลขชุดชุดนี้นะครับ ในแต่ละงวดนี่คือเข้าทุกงวดนะครับ แต่แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเลือกเอาตัวไหนนะฮะ พอเราได้เลขเด่นมานะครับได้สองกับห้ามาก็มา หาดูว่าในเลขชุดของ เพจธนเทพนะครับ ก็คือมีตัวไหนบ้างนะเลขชุดที่ให้ออกมา งวดที่แล้วนะครับ แอดมินก็ให้ บอกไปตรงๆถูกไปตรงๆครับห้าเจ็ด แต่บังเอิญว่า ซื้อไม่ได้กันนะครับหาซื้อยาก งวดนี้เอาใหม่ครับเนี่ยฮะได้เลขเด่นมาสองกับห้า แล้วก็ มาดูเลขชุด ซึ่ง ผมทำสีแดงๆไว้ให้นะครับก็คือ เป็นชุดเป็นเลขที่มีติดสองกับห้านะครับเราก็ไปเลือกเอาว่า เราจะชอบตัวไหนซื้อตัวไหนนะครับ นะฮะอันนี้คือ เน้นๆเลยนะครับ ก็คือได้เลขเด่นมาแล้วแล้วก็มาคัดเลือกเอาในเลขชุดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหน นะครับ ก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สี่ ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ส่วนที่เคยออกไปแล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็เลือกเอาแต่เดี๋ยวแอดมินจะ คำนวณหาเอาสูตรอื่นมาคำนวณอีกนะครับเอาสูตรอื่นมาคำนวณแล้วก็มา คำนวณดูว่า ตรงกันไหมครับกับสูตรนี้สอง ห้า เพื่อคัดกรองออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับในวันที่ก่อนหวยจะออกนะครับ ก็นี่เป็นแนวทางหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ ก็เลขเด่นสองตัวล่างนะครับ เลขล่างนะครับเป็นเลขเด่นสูตรนี้เป็นสูตรเลขเด่นเลขล่างนะครับ ก็คือ ได้สองกับห้านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ แอดมินจะ นำอีกสูตรหนึ่งนะครับมาคำนวณให้ดู มาบอกวิธีการคำนวณแล้วก็เอามาเทียบกับเลขชุดของแอดมินนะครับ ว่า จะได้ตัวไหนออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับลอง จะพยายามนะครับแอดมินก็จะพยายาม ให้แนวทางให้เร็วที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไปตรงกับเลขดังของเจ้าอื่นนะครับกลัวตรงกับเลขที่เจ้ามืออั้น นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับถ้าชอบนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แอดมินก็จะได้หา เลขหาแนวทางนะครับ ตัวเด็ดๆนะครับมาบอกกล่าวกันทุกงวดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่ดูจนจบ ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ